ทุกเช้าย่าจินตนาจะเดินเข็นจักรยานเก่าผ่านลานวัดสวมเสื้อฝ้ายซีดและยิ้มให้ทุกคนแต่ไม่มีใครรู้ว่าเธอเคยเปลี่ยนชีวิตผู้คนมากมาย ฟ้าเช้าต้นเดือนกันยายนครึ้มหม่นหมอกบางลอยอยู่เหนือลำน้ำโขงที่ยังคงไหลเอื่อยเสียงกบเขียดจากท้องทุ่งข้างวัดดังคลอเสียงสวดมนต์จากวิทยุเก่าใต้ถุนบ้านย่าจินตนาเดินเข็นจักรยานคู่ใจล้อหน้าคดเล็กน้อยแต่ยังใช้งานได้ดีกระติกน้ำพลาสติกถูกมัดติดไว้ด้านข้างเบาะหลังผูกถุงผ้าใบเล็กสำหรับใส่ของจากตลาดเช้า ไปวัดก่อนเด้อหลวงตาเธอพูดพลางยกมือไหว้อย่างเคารพหลวงตาเพชรยืนอยู่ข้างกุฏิพับจีวรเงยหน้าขึ้นมายิ้มตอบ บ่เป็นหยังเด้อย่าจินเดี๋ยวฝนซาแล้วก็ค่อยตากผ้าก็ได้พระเฒ่าตอบกลับด้วยน้ำเสียงใจดี ย่าจินตนาไปตักบาตรพร้อมข้าวเหนียวห่อใบตองที่ห่อด้วยมือเมื่อเช้ามืดแล้วแวะตลาดสดใต้ศาลาไม้หลังวัดที่ตั้งอยู่กลางชุมชนขายทั้งผักพื้นบ้านปลาน้ำโขงตากแห้งและของปิ้งย่างกลิ่นหอมฉุยเธอเลือกซื้อฟักทองหนึ่งชิ้นไข่เป็ดหกฟองและข้าวเหนียวอีกห่อเผื่อยายคำแนเดอร์เธอบอกแม่ค้าท่าทางใจดีที่ยื่นถุงผ้าให้ ระหว่างเดินผ่านร้านน้ำแข็งใส่รถเข็นสีฟ้าเก่าตองเด็กชายร่างเล็กผิวคล้ำตะโกนเรียก ย่า มามะมีน้ำแข็งใสแตงโมเดอร์สีชมพูบาดใจเลย มื้อนี้ย่ายังบอกกินดอกพรุ่งนี้เด้อหลานย่าจะเอาไปให้น้องก่อนเธอตอบพร้อมหัวเราะเบาๆแล้วเข็นจักรยานเลี้ยวเข้าซอยบ้าน บ้านไม้สองชั้นตั้งอยู่ริมฝั่งโขงทาสีขาวซีดฝ้าเพดานถูกปลวกกัดจนเป็นจุดๆแต่ยังคงอบอุ่นตามสไตล์บ้านชาวอีสานยุคเก่าย่าจินตนาอาศัยอยู่ที่นี่กับพ่อแม่พ่อมนตรีและแม่ศรีนวลทั้งสองอายุกว่าแปดสิบปีแล้วและไม่ค่อยลงบันไดไปไหนนอกจากนั่งดูโทรทัศน์ฟังข่าวดูละครตอนเย็นและวิดีโอคอลหาลูกสาวคนโตหมอปรียา ในขณะที่ย่ากำลังตักน้ำใส่โอ่งราดพื้นลานซักผ้าใต้ถุนเธอได้ยินเสียงพ่อพูดกับแม่ ปริยาเพิ่งได้ขึ้นเวรพิเศษอีกแล้วนะแม่ได้ข่าวว่าถูกเสนอชื่อเข้ารับโล่จากรัฐมนตรีด้วย เก่งแท้ลูกเฮาอนาคตก็ดีงานก็ดีเป็นหมอทั้งสวยทั้งใจบุญภาคภูมิใจของบ้านเฮาแท้ๆแม่ศรีนวลพูดพลางหัวเราะเบาๆเสียงแว่วลงมาจากหน้าต่างชั้นบน ไม่มีเสียงใดเอ่ยชื่อจินตนาไม่มีคำถามว่าย่ากินข้าวยังหรือวันนี้ย่าจะไปไหน ย่าจินตนาเงยหน้ามองขึ้นเล็กน้อยก่อนจะก้มหน้าซักผ้าต่อปล่อยให้น้ำสบู่ไหลผ่านมือเหี่ยวย่นกระเซ็นโดนปลายเท้าที่เปลือยเปล่าเสียงวิทยุที่วางอยู่มุมหนึ่งเล่นเพลงหมอลำเก่าๆจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ย่าฮัมเบาๆตามราวกับใช้เสียงนั้นกลบความเงียบของใจ เมื่อตากผ้าเสร็จเธอกลับเข้าห้องหยิบกล่องเหล็กเก่าขนาดเท่ากระดาษ เอ สี่ ออกมาจากใต้ตู้กล่องนี้เคยเป็นของพ่อไว้ใส่สมุดธนาคารและรูปถ่ายเก่าทุกวันนี้ย่าใช้เก็บสิ่งของสำคัญของตัวเองรวมถึงจดหมายที่เพิ่งได้รับเมื่อเช้านี้ ซองจดหมายหนาสีครีมซีดประทับตราสำนักนายกรัฐมนตรีสีทองเด่นเธอได้รับมันจากบุรุษไปรษณีย์ขาประจำที่ยื่นให้โดยไม่พูดอะไรนอกจากคำว่าเอกสารสำคัญนะครับ ย่าจินตนาไม่ได้บอกใครเกี่ยวกับจดหมายนั้นไม่แม้แต่พ่อแม่ของเธอที่อยู่ชั้นบน เธอเปิดกล่องหยิบจดหมายออกมาอย่างระมัดระวังวางมันบนผ้าปูโต๊ะลายดอกไม้ที่สีซีดเหมือนความทรงจำย่าหยิบแว่นสายตามาใส่แล้วเริ่มเปิดอ่านอีกครั้งแม้จะอ่านมาแล้วหลายรอบก็ตาม ด้วยคุณจินตนาวิถีธรรมการอุทิศตนช่วยเหลือชุมชนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนรวมถึงการอนุรักษ์ภูมิปัญญาพื้นถิ่นขอมอบเกียรติบัตรเฉลิมพระเกียรติเพื่อเชิดชูเกียรติและเป็นแบบอย่างแก่สังคม หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอกมือที่จับจดหมายแน่นจนสั่น ชื่อของเธออยู่ในจดหมายจากทำเนียบรัฐบาลจริงๆนี่คือเรื่องที่เกินกว่าความคาดฝันของหญิงชราในบ้านเล็กๆริมโขงคนที่ไม่มีใครสนใจไม่มีใครถามไม่มีใครจำได้ว่าเคยทำอะไรเพื่อใคร เธอไม่รู้ว่าจดหมายฉบับนี้มาได้อย่างไรใครเป็นผู้เสนอชื่อหรือเกิดจากเหตุการณ์ใดแต่ในใจลึกๆเธอรู้อาจเป็นเพราะการที่เธอเผื่อข้าวให้ยายคำทุกเช้าหรือเคยให้เงินต้องซื้อรองเท้านักเรียนหรือวันหนึ่งที่เธออยู่ดูแลหลวงตาเพชรตอนล้มหน้าศาลาวัด ทั้งหมดอาจดูเล็กน้อยสำหรับคนอื่นแต่โลกนี้อาจต้องการแค่คนธรรมดาที่ทำสิ่งเล็กน้อยอย่างต่อเนื่องเท่านั้น เธอพับจดหมายแน่นวางมือบนกล่องแล้วมองออกไปริมโขงด้วยแววตาแน่วแน่ ครั้งหนึ่งย่าจินตนาเคยเป็นเด็กหญิงที่ฝันอยากเป็นครูแต่ฝันนั้นจบลงเมื่อแม่ล้มป่วยและพ่อบอกว่าลูกหญิงไม่ต้องเรียนมาก ฝนหยุดตกตั้งแต่บ่ายแต่ความชื้นยังอบอวลอยู่ในอากาศผ้าที่ย่าจินตนาตากไว้ตั้งแต่เช้าถูกฝนซัดจนเปียกอีกครั้งเธอถอนหายใจเบาๆก่อนจะเดินออกไปเก็บผ้าเข้ามาซักใหม่กลิ่นขี้ไก่ลอยมากับลมจากเล้าหลังบ้านชวนให้หวนนึกถึงวัยเด็ก ระหว่างขยี้ผ้าชุดเดิมในขันน้ำพลาสติกพ่อมนตรีเปิดลำโพงโทรศัพท์เสียงดังจากชั้นบนดีเนอะถ้าจินตนาได้อย่างที่เขาบ้างเป็นเสียงแม่สีนวลที่พูดกับญาติคนหนึ่งผ่านวิดีโอคอลน้ำเสียงไม่ใช่ประชดแต่ออกมาจากความหวังที่ไม่เคยเกิดกับลูกสาวคนรอง เมื่อไหร่ที่มีคำว่าเปรียบเทียบจิตใจของคนเราก็มักจะเจ็บปวดเงียบๆย่าจินตนาเงยหน้าขึ้นเพียงนิดมองเมฆสีเทาเหนือแม่น้ำโขงแล้วกลับมาก้มขยี้ผ้าต่อโดยไม่พูดอะไร ในความเงียบความทรงจำหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัวของเธอเหมือนฉายภาพยนตร์ย้อนกลับไปยังปี สองพันห้าร้อยสิบหก จินตนาในวัยสิบหกสวมเสื้อคอกระเช้าเดินเท้าเปล่าผ่านถนนดินแดงเพื่อไปโรงเรียนวัดครูทองแสงครูหนุ่มจากมหาสารคามเพิ่งย้ายมาสอนที่นี่และเป็นคนแรกที่เห็นแววของเธอ จินตนาลูกมีแววครูในใจนะเขาเคยพูดหลังจากเห็นสมุดที่เธอจดอย่างเรียบร้อยเขียนเรียงความได้ซึ้งเกินวัยถ้าได้เรียนต่อม.ปลายแล้วสอบเข้าสถาบันครูลูกจะได้ไปไกลเลยนะ แววตาของเด็กสาวในวันนั้นมีประกายแต่ความฝันก็อยู่ได้ไม่นานแม่ล้มป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมเรื้อรังพ่อมนตรีต้องทำงานกลางทุ่งเพียงลำพังเงินทองขัดสนชุดนักเรียนเก่าขาดตรงชายเสื้อ ลูกหญิงไม่ต้องเรียนมากดอกพ่อพูดเสียงเรียบอยู่ช่วยแม่ที่บ้านก่อนปริยาเขาจะได้ไปเรียนหมอกรุงเทพ จินตนาเก็บสมุดเรียนใส่กล่องอย่างเงียบงันไม่เคยเปิดมันอีกเลย เธออยู่บ้านเลี้ยงปริยาทำกับข้าวซักผ้าอุ้มแม่ไปหาหมอหั่นยาต้มทั้งเช้าและเย็นในขณะที่ปริยาได้เดินทางเข้ากรุงเทพพ่อแม่ส่งจดหมายไปหาแทบทุกเดือนพร้อมเงินที่เก็บได้เพียงเล็กน้อย ในใจของย่าไม่เคยมีคำว่าน้อยใจต่อปริยาเธอรักน้องและดีใจเมื่อน้องมีอนาคตแต่เธอก็ไม่เคยลืมความฝันของตัวเองเช่นกันแม้มันจะจางลงตามกาลเวลา เสียงฝีเท้าบนบันไดไม้ปลุกเธอจากความคิดหลวงตาเพชรเดินเข้ามาหาใส่เสื้อคลุมบางสีเทายกย่ามเก่าไว้ที่บ่า มาซ่อมพัดลมให้หลวงตาหน่อยเด้อมันหมุนบ่ได้ตั้งแต่เมื่อวานย่าจินตนาหัวเราะเบาๆอ้าวหลวงตาเพิ่นมาซ่อมของหรือมาบอกข่าวกันแน่ หลวงตายิ้มแล้วหยิบเอกสารหนึ่งยื่นให้ของจากกรุงเทพทางคณะกรรมการงานห้าธันวานี้ส่งมาถามความเห็นของเจ้าของบ้านก่อน ย่าจินตนาเปิดดูเห็นชื่อของตัวเองอยู่ด้านบนตัวหนังสือพิมพ์อย่างประณีต ทางส่วนกลางเพิ่นขอให้เจ้าขึ้นเวทีในงานวันพ่อเพิ่นบอกว่าจะมีคนใหญ่คนโตมากราบท่านเองเด้ ย่าจินตนานิ่งไปมือข้างที่ถือผ้ายังหยดน้ำลงบนพื้นเปียกๆเสียงไก่คันเบาๆจากบ้านข้างๆดังคลอ เธอไม่เคยขึ้นเวทีไม่เคยพูดต่อหน้าผู้คนมากมายแม้แต่การพูดให้พ่อแม่ฟังเรื่องความรู้สึกตัวเองก็ยังไม่เคย คืนนั้นหลังมื้อเย็นพ่อแม่ยังคงพูดถึงเรื่องรางวัลของหมอปริยาในรายการโทรทัศน์ช่องสามย่าจินตนาเก็บจานล้างครกหุงข้าวเหนียวแล้วออกมานั่งคนเดียวบนเสื่อเก่าหน้าบ้าน ลมเย็นต้นหนาวพัดจากฝั่งโขงเข้ามากลิ่นเปลือกไม้เปียกน้ำฝนยังคงลอยอยู่ย่าจินตนาเงยหน้ามองขอบฟ้าไกลปล่อยให้ความคิดวิ่งไปเรื่อยๆจะไปดีไหมหนอ เช้าวันที่ห้าธันวาคมผู้คนเดินถือธงชาติแน่นถนนแต่มือหนึ่งที่ไม่มีใครคาดคิดจะได้รับเสียงปรบมือจากทั้งเวที สายลมเหนือพัดแผ่วผ่านลานหน้าศาลากลางเชียงคานปลายปีแบบนี้ฟ้ามักแจ่มแต่มีหมอกบางๆลอยอยู่ต่ำเหนือแม่น้ำสายธงสามสีโบกสะบัดระหว่างหลังคาไม้เก่ากับเต็นท์สีขาวที่เจ้าหน้าที่ตั้งไว้ตั้งแต่รุ่งสางชาวบ้านแต่งตัวสุภาพบ้างนุ่งผ้าถุงบ้างสวมเสื้อขจีนเดินถือดอกไม้ธูปเทียนและธงชาติเล็กๆในมือตามกันเข้ามาในงานเฉลิมพระชนมพรรษา ย่าจินตนาเดินทางมาคนเดียวในตอนเช้ามือสวมผ้าไหมมัดหมี่สีเรียบๆกับเสื้อแขนกระบอกสีขาวที่ซักจนสะอาดสะอ้านเธอเลือกนั่งด้านหลังสุดใกล้ต้นพยอมที่กำลังออกดอกห่างจากเวทีใหญ่และผู้คนสำคัญทั้งหลาย ตองเด็กชายขายน้ำแข็งใสที่เธอเคยช่วยเมื่อหลายเดือนก่อนแอบเล็ดลอดฝูงชนมาหา ย่าย่าเดี๋ยวท่านผู้ว่าจะเรียกชื่อย่าขึ้นเวทีขอให้ย่ารับด้วยนะครับเขากระซิบเสียงสั่น คือสีดีแท้บ่ย่าพึมพำเบาๆน้ำเสียงปนลังเลแต่ก็พยักหน้าน้อยๆให้ตองกลับไปยังจุดประจำที่เขาถูกจัดไว้ เสียงดนตรีไทยขึ้นเบาๆจากลำโพงข้างเวทีบางช่วงเสียงแตกพร่าเพราะลำโพงเก่าแต่ยังใช้งานได้ดีผู้คนเริ่มยืนขึ้นเมื่อเสียงเพลงชาติบรรเลงธงชาติตรงเวทีถูกเชิญขึ้นช้าๆทุกคนเงียบกริบ หลังจบเพลงสรรเสริญพระราชดำรัสจากพระราชาในวันเฉลิมถูกเปิดผ่านลำโพงชาวบ้านพนมมือด้วยความเคารพบรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบเรียบง่ายแต่งดงาม พิธีกรขึ้นเวทีเสียงหญิงสาวอ่านจากเอกสารอย่างชัดถ้อยชัดคำในการนี้เพื่อเป็นการยกย่องบุคคลที่มีคุณูปการต่อชุมชนอย่างต่อเนื่องแม้ไม่ได้ปรากฏในสื่อใดๆเราขอเชิญคุณจินตนาอินทวงศ์ขึ้นรับเกียรติบัตรเฉลิมพระเกียรติจากท่านนายกรัฐมนตรีวิชัยด้วยค่ะ ทันใดนั้นความเงียบก็กระจายไปทั่วลานศาลากลางเหมือนเสียงโดนดูดหายจากอากาศทุกสายตาหันไปมองด้านหลังสุดตรงต้นพยอมที่ย่าจินตนานั่งอยู่ เธอลุกขึ้นอย่างช้าๆมือยังจับชายผ้าไหมไว้แน่นสีหน้าตื่นตระหนกแต่สงบย่าก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆผ่านกลุ่มชาวบ้านที่แหวทางให้โดยไม่รู้ตัวเด็กๆมองเธออย่างงุนงงผู้ใหญ่บางคนเริ่มจำใบหน้าเธอได้ย่าคนนั้นที่ชอบแจกขนมให้เด็กๆหน้าวัด และในช่วงเวลาที่ไม่มีใครคาดคิดนายกรัฐมนตรีวิชัยซึ่งนั่งอยู่แถวหน้าสุดขยับตัวลุกขึ้นจากเก้าอี้เดินตรงไปยังหญิงชราที่เดินผ่านแถวเก้าอี้ เมื่อย่าจินตนาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าเขาท่านนายกก็โน้มตัวลงเล็กน้อยโค้งคำนับเธอด้วยความเคารพพร้อมกล่าวเบาๆที่แม้ไม่มีไมโครโฟนแต่คนข้างเวทีก็ยังได้ยิน ขอบคุณที่ท่านช่วยชุมชนโดยไม่เคยหวังสิ่งใดตอบแทนประเทศต้องการคนแบบนี้ มือของท่านยื่นออกไปรับมือย่าท่ามกลางเสียงปรบมือที่เริ่มดังขึ้นทีละน้อยจากด้านหลังสู่ด้านหน้าจนกลายเป็นเสียงปรบมือที่กึกก้องที่สุดในงานนั้นแม้ไม่มีการจัดแสงไม่มีสื่อบันทึกภาพไม่มีการกล่าวสุนทรพจน์ยาวเหยียดแต่มันคือการยกย่องที่แท้จริง แม่ศรีนวลทำถ้าจะเป็นลมพ่อมนตรีนั่งอึ้งน้ำตาคลอเบ้า ทันทีที่นายกรัฐมนตรีโน้มตัวลงย่าจินตนารู้ว่าโลกที่เคยเมินเฉยต่อเธอกำลังเปลี่ยนไป เสียงปรบมือยังคงดังก้องในใจเธอแม้พิธีจบลงไปแล้วหลายชั่วโมงเบื้องหลังเวทีลมเย็นจากแม่น้ำพัดผ่านพื้นผ้าประดับราชพิธีเบาๆปลิวไหวคล้ายพยักหน้าตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ย่าจินตนานั่งเงียบๆบนเก้าอี้ไม้หลังม่านเวทีรู้สึกได้ถึงอากาศที่เปลี่ยนไปไม่ใช่เพราะฤดูแต่เพราะสายตาคนรอบตัวที่เปลี่ยนจากไม่เห็นกลายเป็นจ้องมองด้วยความนับถือ นายกรัฐมนตรีวิชัยเดินเข้ามาอย่างสุภาพใบหน้าของเขาไม่เหมือนที่เคยเห็นในโทรทัศน์ไม่มีความเย่อหยิ่งมีแต่ความเรียบง่ายในดวงตา ผมขอจับมือท่านอีกครั้งเขากล่าวขณะย่าจินตนายื่นมือออกไป ท่านคือแบบอย่างของความเสียสละเงียบคนที่ไม่ต้องการเวทีแต่ทำให้โลกเปลี่ยนได้ ย่าจินตนาพยักหน้าเล็กๆไม่พูดอะไรสีหน้ายังนิ่งเหมือนเดิม แต่น้ำในตาเอ่อคลอเงียบๆข้างใน ต้องปรากฏตัวอีกครั้งเขาถูกเชิญให้พูดบนเวทีแทนตัวแทนชุมชนเสียงเด็กชายวัยสิบกว่าปีสั่นเล็กน้อยแต่แน่วแน่ ตอนผมเด็กแม่ผมป่วยหนักไม่มีเงินไม่มีข้าวไม่มีแม้แต่พัดลมมีแต่ย่าจินตนาที่ให้ข้าวให้ยาหอมให้ผมห่มนอนหน้าบ้านทุกคืน เสียงเงียบทั้งลานพิธีกรหยุดพูดเจ้าหน้าที่หยุดเดินแม้แต่เสียงลำโพงแตกๆก็เหมือนเงียบไป ทุกวันนี้ผมมีงานมีบ้านเพราะย่าคนนี้ไม่เคยขออะไรตอบแทนเลยครับ เสียงตบมือดังขึ้นจากด้านข้างแล้วค่อยๆกระจายทั่วลานงานน้ำตาซึมอยู่บนใบหน้าของคนหลายรุ่นทั้งวัยหนุ่มสาวและผู้สูงอายุผู้ที่เคยเดินผ่านหญิงชราบนถนนโดยไม่เคยมองสองตา เมื่อพิธีจบลงย่าจินตนาเดินออกมาอย่างเงียบๆพ่อมนตรีกับแม่ศรีนวลเดินตามอยู่ไม่ห่างไม่มีใครพูดอะไรจนกระทั่งถึงทางเดินเล็กที่ตัดเข้าสู่ตรอกบ้าน แม่ศรีนวลเอื้อมมือมาจับมือย่าจินตนาแน่นดวงตาเธอไม่เคยมีแววแบบนี้มาก่อนแม่บอกเคยฮู้เลย ว่าลูกเงียบๆคนนี้มีความดีหลายปานนี้ พ่อมนตรีไม่พูดแต่พยักหน้าน้ำตาใสไหลลงข้างแก้มช้า หาหะ เสียงประกาศสุดท้ายจากลำโพงยังดังอยู่เบื้องหลังขอขอบคุณคุณจินตนาอินทวงศ์สำหรับความเสียสละและความกรุณาอันลึกซึ้งที่มอบให้ชุมชนเชียงคาน ขณะที่ผู้คนเริ่มเก็บของเดินกลับบ้านกันตามกลุ่มปริยาก้าวเข้ามาหาย่าท่ามกลางแสงเย็นที่กำลังโรยลงบนลานดิน ที่จริงพี่ต่างหากที่ควรเป็นฝ่ายโค้งคำนับ เธอพูดจบก่อนจะกอดน้องสาวแน่นไม่ใช่ด้วยความสงสารแต่ด้วยความเคารพอย่างแท้จริง ย่าจินตนายิ้มบางๆแต่ไม่พูดอะไรเพียงแต่เดินกลับบ้านคนสุดท้าย เป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีที่ย่าจินตนาได้นั่งหัวโต๊ะโดยไม่มีใครค้าน แสงแดดยามสายสาดลอดใบไม้ลงมายังระเบียงบ้านไม้สองชั้นลมหนาวที่พัดเบาๆพาเอากลิ่นหอมของข้าวเหนียวสุกใหม่และต้มจืดหัวไชเท้าลอยคลุ้งทั่วห้องพื้นไม้ถูกปัดถูจนสะอาดเอี่ยมเสื่อผืนใหม่ปูเรียบอยู่กลางห้องกับชุดหม้อดินเผาเรียงกันอย่างมีระเบียบ โต๊ะอาหารวันนี้ไม่มีโต๊ะไม้สูงไม่มีเก้าอี้วางเรียงแต่ทุกคนนั่งล้อมวงกันบนพื้นเหมือนวันวานที่เคยหายไป แม่สีนวลเป็นคนเอ่ยปากก่อนแม่อยากกินกับข้าวฝีมือแกอีกสักมื้อและเอามือแตะบ่าของย่าเบาๆประโยคที่ย่าจินตนาไม่คิดว่าจะได้ยินอีกในชาตินี้ ปริยาผู้เป็นพี่สาววางช้อนลงแล้วหันมาช่วยย่าเรียงจานพลาสติกใบเก่า จำได้ไหมเมื่อก่อนตอนแม่ไม่สบายย่าเป็นคนหุงข้าวให้บ้านทุกวันเธอพูดพลางก้มหน้าจัดช้อน ย่าจินตนาเพียงยิ้มไม่พูดอะไรมือยังคงแกะเปลือกไข่ต้มแล้ววางไว้ข้างชามน้ำพริก เด็กๆที่เป็นหลานของเธอนั่งล้อมกันอยู่ข้างเสื่อจี้หมูแดดเดียวเข้าปากอย่างเพลินก่อนเด็กหญิงคนเล็กจะเงยหน้าขึ้นถาม จริงเหรอคะย่าเคยช่วยคนตั้งหลายคน เสียงเงียบลงชั่วขณะปริยาหัวเราะเบาๆแล้วพูดแทนมากกว่าที่เรารู้บางทีเกินกว่าที่พี่เองเคยเห็นด้วยซ้ำก่อนใครจะได้พูดอะไรต่อเสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้น ต้องปรากฏตัวอยู่ตรงบันไดมือถือถุงพลาสติกใบหนึ่ง ผมนำขนมมาฝากครับย่า เขาวางกล่องลงหน้าบ้านกล่องพลาสติกใสมีสติกเกอร์แปะอยู่ด้านข้างเขียนด้วยลายมือบรรจงสำหรับคนที่เปลี่ยนชีวิตผม ย่ารับกล่องขึ้นมาด้วยความเงียบเปิดฝากล่องออกช้าๆกลิ่นกะทิหอมอบอวลขึ้นมาทันที ภายในคือกล้วยบวชชีเมนูเรียบง่ายที่เธอเคยทำให้แม่ของต๋องกินเมื่อป่วยหนักเมื่อสิบปีก่อนตอนนั้นไม่มีใครคิดว่าเด็กชายคนหนึ่งจะจดจำสิ่งเล็กๆแบบนั้นได้ ย่านั่งนิ่งอยู่สักพักก่อนจะหันไปตักข้าวเพิ่มให้แม่ด้วยมือที่ไม่เคยเปลี่ยน ลมเย็นยังพัดผ่านหน้าต่างที่เปิดอยู่เด็กๆกินอิ่มนอนเอกเขนกับบนหมอนใบเก่าใต้เงาต้นพยอมที่เริ่มผลิใบใหม่ บทสนทนาเงียบลงแทนที่ด้วยเสียงช้อนกระทบจานเบา หาหะ แล้วเสียงใสๆก็เอ่ยขึ้นจากมุมเสื่อย่าจ๋าถ้าย่าเป็นนายกรัฐมนตรีย่าจะทำอะไร เธอไม่เคยบอกใครว่าเคยอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์แต่เรื่องราวของเธอกลับกลายเป็นตำนานของหมู่บ้าน แดดปลายปีที่เชียงคานเอียงอ่อนลูบไล้ไปตามยอดไม้ริมโขงเสียงลมเย็นพัดผ่านซุ้มไม้ไผ่หน้าศูนย์อาสาสมัครชุมชนที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากวัดเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นเป็นระยะจากกลุ่มวัยรุ่นในชุดนักเรียนมัธยมปลายที่มานั่งล้อมวงใต้ต้นพยอมรอใครบางคนอย่างมีความหวังในแววตา ต้องจัดหมอนสามเหลี่ยมกับเสื่อผืนเก่าให้เรียบร้อยเขากล่าวกับเด็กๆเดี๋ยวพอย่ามาให้ไหว้ก่อนนะครับแล้วอย่าขัดจังหวะตอนย่าเล่าเรื่อง บานประตูไม้ถูกผลักเบาๆหญิงชราในเสื้อฝ้ายสีฟ้าซีดกับผ้าถุงลายดอกจางๆเดินเข้ามาอย่างเงียบๆมือข้างหนึ่งถือกล่องเหล็กเก่าๆอีกข้างถือถุงผ้าขนาดย่อม เด็กๆพนมมือพร้อมเสียงสวัสดีค่ะครับย่าดังขึ้นพร้อมกัน ย่าจินตนานั่งลงช้าๆบนเสื่อผายมือเบาๆให้ทุกคนผ่อนคลาย พวกหนูอยากฟังเรื่องวันที่นายกมาใช่ไหมเธอยิ้มน้อยๆย่าจำไม่ค่อยได้ลูกแต่ย่าจำได้ดีว่าวันนั้นย่าแบ่งข้าวให้ยายคำที่ยังไม่มีจะกิน เด็กหญิงคนหนึ่งกระซิบเบาๆกับเพื่อนข้างๆว่ายายคำนี่คือใครเหรอ ก่อนจะได้คำตอบจากตองว่าสมัยก่อนยายคำนอนอยู่หลังวัดย่าเอากับข้าวไปให้ทุกวัน หลวงตาเพชรเดินมาถึงพอดีเสียงรองเท้าฟองน้ำขยี้หินดังกรอบแกรบก่อนท่านจะนั่งลงเคียงข้างวง ย่าจินตนาไม่ใช่คนที่พูดมากแต่สิ่งที่ย่าทำสอนมากกว่าหนังสือเล่มใดๆหลวงตากล่าวต้นไม้ของคนรุ่นก่อนได้ให้ร่มเงาคนรุ่นหลังแล้ว ตองยิ้มภูมิใจเขายกกล่องไม้อัดขึ้นสูงโชว์โลโก้ใหม่ที่เพิ่งเพ้นเมื่อวานนี้พวกเราตั้งชื่อโครงการแจกข้าวกล่องว่าย่าจินตนาครับ เสียงปรบมือดังขึ้นรอบวงเด็กบางคนตบมือช้าๆด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบายเป็นความอบอุ่นแทรกผ่านช่วงเย็นอันนิ่งสงบ ย่าจินตนาเปิดกล่องเหล็กในมือช้าๆทีละชั้นข้างในมีเพียงไม่กี่สิ่งจดหมายจากนายกที่เริ่มซีดจางรูปถ่ายขาวดำตอนเธอยังสาวและแผ่นกระดาษแข็งที่เธอหยิบขึ้นมาเขียนอะไรบางอย่างด้วยปากกาน้ำเงิน เธอไม่พูดไม่อธิบายเพียงยกแผ่นกระดาษขึ้นให้ทุกคนดูมีเพียงประโยคเดียวเขียนด้วยลายมือหวัด หาหะ สิ่งที่ไม่พูดถึงมักสำคัญที่สุด ไม่มีเสียงปรบมือไม่มีคำถามเพิ่มเติมบรรยากาศราวกับวัดใจทุกคนเงียบไว้เพื่อให้คำสั้นๆนั้นค่อยๆซึมลงในความคิด ย่าจินตนาปิดกล่องเงียบอีกครั้งเสียงจักจั่นเริ่มดังจากท้ายหมู่บ้าน บางคนอาจเดินผ่านชีวิตเราเงียบๆเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่เมื่อหันกลับไปเราจะเห็นรอยเท้าของเขาที่ยังทิ้งอบอุ่นไว้ไม่เลือนหาย เรื่องของย่าจินตนาเตือนเราว่าความดีงามไม่ต้องการคำชมหรือแสงไฟเพียงหัวใจที่ตั้งมั่นและมือที่ยื่นออกไปในวันที่ใครบางคนต้องการ เช่นเดียวกับแสงเทียนเล็กๆในคืนลมแรงความเมตตาเงียบๆนั้นมีพลังพอจะส่องทางให้ทั้งหมู่บ้าน หากวันนี้คุณนึกถึงใครบางคนที่เคยช่วยคุณโดยไม่หวังสิ่งใดลองส่งคำขอบคุณนั้นกลับไปแม้เพียงด้วยสายตาและรอยยิ้มที่จริงใจ